สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube ไซอิ๋วคีย์บอร์ดซิ่งทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพามือคีย์บอร์ดนะครับ ฝึกใหม่ทุกๆท่านนะครับ มาฝึกเล่นลายลำเต้ยทางหมอลำนะครับ ซึ่งลายลำเต้ยเนี่ย จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ลายนะครับ คือ หนึ่ง ลายเต้ยโขง สอง ลายเต้ยพม่า สาม ลายเต้ยธรรมดานะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ ฝึกทั้ง สาม ลายเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปฝึกกันนะครับ กับผมนะครับขออนุญาตเล่นเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านชมก่อนหนึ่งรอบนะครับ ลายที่หนึ่งนะครับที่จะพาฝึกนะครับ วันนี้ก็คือลายเต้ยพม่านะครับ ไปชมทำนองแล้วก็จังหวะกันก่อนเลยครับ ครับก็เมื่อสักครู่นะครับที่จบไปนะครับก็คือตัวอย่างนะครับการเล่นลายเต้ยพม่านะครับ ซึ่งลายนี้นะครับผมนะครับจะเล่นที่คีย์ A minor นะครับเป็นคีย์สากลเลยนะครับ เรามาฝึกไปพร้อมๆกันที่คีย์ A minor นะครับ อ่ะคราวนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มฝึกลายเต้ยพม่ากันก่อนนะครับ ซึ่งผมทำไว้นะครับสำหรับลายนี้ทั้งหมดสี่ท่อนนะครับ อ่ะเรามาฝึกท่อนที่หนึ่งก่อนกันเลยนะครับอ่ะดูโน้ตตามผมที่ผมขึ้นให้นะครับ อ่า อีกรอบหนึ่ง อ่าเล่นแบบนี้สองรอบนะครับ เอาใหม่นะครับ เอาแบบช้าๆ อ่าเอาใหม่อีกรอบครับ ช้าๆนะครับ นะครับทันกันไหมครับ เอาใหม่อีกรอบนะครับ แบบช้าๆนะครับ อ่าท่อนที่หนึ่งจบไปนะครับ ต่อไป ท่อนที่สองนะครับ อ่ะเอาใหม่นะครับ ท่อนที่สองแบบช้าๆ อ่าเอาใหม่อีกรอบครับ อ่า อ่ะเอาใหม่อีกรอบครับรอบสุดท้ายของท่อนที่สอง อ่าอ่ะต่อไปท่อนที่สามนะครับรอบที่หนึ่ง สำหรับท่อนนี้นะครับอาจารย์นะครับจะสังเกตเห็นนะครับบนตัวโน้ตนะครับจะมีจุดข้างล่างตัวโน้ตนะครับแปลว่านั่นคือเสียงต่ำนะครับคราวนี้เสียงต่ำนะครับอยู่ตรงไหนนะครับตามที่ผมบอกไปในคลิปที่หนึ่งนะครับ เสียงต่ำนะครับจะอยู่ที่ octave ที่สามนะครับ octave ที่หนึ่งที่สองที่สามอยู่ตรงไหนนะครับให้สังเกตนะครับ octave แรก octave แรกนะครับตรงนี้นะครับโดแรกนะครับโดเรมีฟาซอลลาทีตัวนี้คือ octave ที่หนึ่งนะครับ octave ที่สองโดเรมีฟาซอลลาทีคือตัวนี้นะครับ คราวนี้ octave ที่สามนะครับคือเริ่มจากตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโดเรมีฟาซอลลาทีกลุ่มนี้นะครับคือเสียงต่ำนะครับ ให้อาจารย์เข้าใจตรงกันเลยนะครับว่าถ้ามีจุดอยู่ใต้ตัวโน้ตนะครับให้เล่น octave ที่สามนะครับ คือกลุ่มนี้นะครับโอเคอ่ะเรามาเริ่มท่อนที่สามใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ เอาท่อนที่สามอีกรอบหนึ่งครับ เอาอีกรอบหนึ่งครับแบบช้าๆ อ่า ต่อไปนะครับท่อนที่สี่นะครับ อ่าท่อนที่สี่ก็จะสังเกตเห็นเหมือนกันนะครับจะมี จุดนะครับใต้ตัวโน้ตก็คือเสียงต่ำนะครับ octave ที่สาม เอาใหม่นะครับแบบช้าๆ อ่ะเอาใหม่นะครับ อีกรอบนะครับ อ่าจบไปนะครับ ลายเต้ยพม่านะครับก็จะมีทั้งหมดสี่ท่อนนะครับที่ผมเขียนไว้นะครับคราวนี้ ผมจะพาอาจารย์นะครับมือใหม่ทุกท่านนะครับย้อนกลับไปเล่นท่อนที่หนึ่งใหม่นะครับซึ่งรอบนี้นะครับผมจะพาอาจารย์เล่นไปด้วยแล้วก็อ่านโน้ตไปด้วยนะครับ อ่ะ ท่อนที่หนึ่งนะครับ ลาทีลาทีลาซอนลาซอนทีลาซอนมีเลมี ลาทีลาทีลาซอนลาซอนทีลาซอนมีเลมี อ่าท่อนที่สองนะครับ มีมีลาซอนมีเล โดลาโดเลมีเลโด อ่าท่อนที่สามนะครับ ลาโดทีโดเลมีซอนลาซอนมีซอนเลโดเล อ่าท่อนที่สี่ ลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลา อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับลายเต้ยพม่านะครับ คราวนี้นะครับ เมื่อเราคล่องโน้ตแล้วท่องทำนองแล้วนะครับคราวนี้นะครับผมจะพาอาจารย์ทุกท่านนะครับฝึกเล่นใส่จังหวะ รอบแรกนะครับเอาแบบไม่มีเบสก่อนนะครับเอาแบบเล่นใส่เสียงกลองเฉยๆนะครับโดย ผมจะตั้งความเร็วไว้ที่ประมาณสัก หนึ่งสักเก้าสิบห้านะครับสำหรับมือใหม่นะ เอาสำหรับสักเก้าสิบห้าพอแต่ว่าถ้าท่านไหนคล่องแล้วนะครับก็ เล่นสักหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้าก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ ฝึกเล่นใส่จังหวะก็เอาสักเก้าสิบห้าก็ได้แต่ว่าถ้าบางท่านบอกว่ามันช้าเกินไปก็สักหนึ่งร้อยก็ได้นะครับอ่ะคราวนี้เรามาฝึก เต้ยพม่านะครับท่อนที่หนึ่งถึงท่อนที่สี่นะครับไปพร้อมๆกันนะครับมาเริ่มเลย ที่จบไปเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นตัวอย่างนะครับการฝึกเล่นใส่จังหวะ คราวนี้นะครับเมื่อเราเล่นฝึกใส่จังหวะเสร็จแล้วนะครับเก่งแล้วเราก็มาเริ่มหัดเล่นแบบจับคอร์ดนะครับคราวนี้นะครับการจับคอร์ดเราจะจับยังไงนะครับ ลำดับแรกนะครับ อ่ะท่อนที่หนึ่งนะครับให้เราจดไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นคอร์ดโน้ตขึ้นไปให้ด้วยนะครับท่อนที่หนึ่งนะครับ ลาทีลาทีลาซอน อ่ะตัวนี้นะครับ ตกที่ซอนเมโลดี้ตกที่ซอนนะครับเราจับคอร์ด G นะครับ เจเจาะ C นะครับลาซอนทีลาซอนมีเลมีตัวนี้นะครับเราจับคอร์ด C นะครับมีเอาใหม่นะครับ ลาทีลาทีลาซอนตัวนี้จับคอร์ด อ่า G นะครับ ลาซอนทีลาซอนมีเลมีอันนี้จับ C นะครับต่อไปมีมีลาซอนมีเลจับ D minor นะครับ โดลาโดเลมีเลโดตัวนี้จับ C ลาโดทีโดเลมีซอนลาซอนมีซอนเลโดเล อันนี้จับ D minor ลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลาจับ E minor ทีลาซอนลาทีเลโดทีลาจับ E minor นะครับ เอาใหม่นะครับ G C G C D minor C E minor D minor อ่าประมาณนี้นะครับ คราวนี้เมื่อเรารู้ว่าเมโลดี้ลงตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มจับคอร์ดไปด้วยนะครับอ่ะผมจะพาเล่นจับคอร์ดไปด้วย แล้วก็เล่นไปด้วยใส่จังหวะไปด้วยนะครับอ่ะเรามาฝึกไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโครงสร้างของลายเต้ยพม่านะครับ บางช่วงบางตอนนะครับ อาจจะถูกหรือไม่ถูกอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าขอให้เค้าโครงนะครับของลายเต้ยมันถูกนะครับ จะมีประมาณนี้นะครับ การจับคอร์ดเมื่อกี้ที่ผมพาจับนะครับ บางอาจารย์บางท่านจะไม่จับแบบผมก็ได้นะครับ สามารถจับแตกต่างจากผมได้นะครับ แต่ว่าขอให้คีย์ดนตรีมันไปด้วยกันนะครับ เพราะว่า บางท่านก็จับอีกแบบนึง บางท่านก็จับอีกคีย์หนึ่งเนี้ยคือคือมันก็จับได้หลายแบบนะครับเพียงแต่ว่าอย่าให้เค้าโครงนะครับของลายมันมันผิดเพี้ยนนะครับ แต่ว่าสามารถดัดแปลงได้นะครับสำหรับลาย เต้ยพม่านะครับ เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ นะครับ ต่อไปคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นลายเต้ยธรรมดานะครับก็ฝากติดตามนะครับอาจารย์ที่กำลังฝึกใหม่ทุกท่านนะครับฝากติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่อง YouTube ไซอิ๋วคีย์บอร์ดซิ่งและทาง Facebook Fanpage ไซอิ๋วคีย์บอร์ดซิ่ง